<laughs> เอา เอา เสียงกันไปเสียงกันมาอยู่นี่แหละ ทีมคารมได้แต้ม เป็นฝ่ายขึ้นมาคุ้มส่วนก่อน เอา ตกน้ำครับลูกเนี่ยเอา เมื่อขึ้น
เสียสามมันเสียใจอยู่เลย
<laughs> เสียใจอยู่สัน โกกลอกขึ้นมาก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนแบบห่างๆอยู่แบบห่วงๆอ้าวลูกนี้สวยงามพระรามเก้า แต่ทีมโกกลอสามก็ยังบ่ทันตีเพราะว่าลูกคุ้มบ่ได้ครับผม คันลูกนี้ขึ้นมา จักศอกหนึ่งตีทันทีเลยเพิ่นว่า เออเอาได้ตีแล้วบาทนี่เพิ่นว่า <laughs> ทีมโคกลอสามครับ ตีเพื่อรับสองติดเพื่อรับสาม ตั้งโอ้โหติด รับไปสามแต้มเอาแล้วเอาแล้วโหดเจอโหดติดเจอติด สายโหดเจอสายโหด เอาโหเอาตัดได้หนึ่งแต้ม ตอนนี้ยังเสียอยู่สองแต้มครับจากวังหันเสียสาม ตัดได้หนึ่งแต้ม ไปยังไงบางผมครับ อ่า ตัด ยังสองคือเก่าบ่ แห้งอีหลี โอ้โหอ้าว ตีรับเท่าไหร่ ตีรับสอง ตุ่มตั้มตุ่มตั้มว่าแม่นออกพรรษา ตุ้ม <laughs> ตึ้งเอาเอาเปิดแล้วเปิดทางแล้วบาทนี่ตีง่ายขึ้นบาทนี่ ติดรับโดนรับสองติดรับสาม ตึ้งสามอีหลี แน่นอนครับผม รับไปอีกสามแต้มทีมโคกเลาะสาม เป็นเก้าต่อห้า เอ้ายังบ่ทันเบิดอีกว่าสั่น สิเอาอีก เอาอีกหนึ่งเป็นสี่เป็นสิบ ได้บ่ล่ะ บ่ได้เอาไปสามแต้มพ่อ คักหลายมีแต่ผู้ตีแม่นๆ อ่ามุมพุ่นอีกแล้วบาดนี้ ทีมโคกเลาะสามนะครับผมรับไปอีกสามแต้ม สกอร์เป็นเก้าต่อห้า โอ้แน่นอนเลย อ่ะถือว่าอยู่ในโซนอยู่ครับ โอ้ ทีมคารม สั่งตีเลยว่าสั่น โหด สายโหดครับ ปังโอ้โหไม่ตายแค่ขยายโซน อ้าว เปลี่ยนแบบห่างๆอยู่แบบห่วงๆครับ <laughs> แช่ง อ่ะ โคกล้อสามก็ขึ้นไปเปลี่ยนคือกันครับผม รับไปหนึ่งแต้มในสนามแต่ทีมคารม บ่ยอมขึ้นครับผม ส่งเสียวัดขึ้นไปตีอาจารย์ครับอาจารย์เอกครับผม
จงไว้ก็ได้เรากลมหนึ่ง
ครับผม ปัง ตีติดครับผม บ่อหนึ่งกับสองครับได้แท้ๆครับทีมคารม
เปิดเด้อเปิดเด้อ
อ้าวโคกเลาะ สามเปลี่ยนบ่ล่ะ ดูเหมือนเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน เปลี่ยนบ่ล่ะครับผม เปลี่ยนว่าสั่น โคกเลาะสามขึ้นไปเปลี่ยน ตั้งโอ้ยลูกสุดท้าย ลูกเป็นการเป็นงาน ตั้ง เอาแล้วเอาแล้ว อ้าวอ้าว สอง สองได้บ่ ได้หาเกมทันที ปึ้ง ได้เท่าไหร่ ได้สอง อ้าว โคกรอสามรับอีกสองแต้มครับผม สองก็เป็นสิบเอ็ด ต่อห้า ทีมโคกรอสามหาอีกสองแต้มครับผม ทีมคาลม หาอีก เท่าไหร่ละเจ็ด แปด หาสองกับหาแปดครับผม พริกมีพริกบ่มีพริกบ่งานนี่ มีพริกบ่ กันบ่ถึงสิบสามบ่เกม <laughs> สี่ก็เป็นเก้าทันทีแล้ว อ่ะ เปลี่ยนแบบห่างๆอยู่แบบห่วงๆครับทีมคาร่มครับผม อ้าวเปลี่ยนคือกันครับผม ทีมโคกลอสามก็เปลี่ยนแล้ว คุมหลัง แต่ก็เปลี่ยน ขาลมต้องเปลี่ยนอย่างเดียวเท่านั้นครับ ผิดบ่ได้หลุดบ่ได้ มีโอกาสจบทันที อ้าวเปลี่ยนคือกัน อ้าวตีติดมีโอกาสเจม ปังโอ้ย ลายไม่ตรง ปังโอ้โหตีติดไผได้บาดเนี่ย อ่ะทีมคารมตีรับสองบาทนะ ปังโอ้โห ยังสองอยู่ว่าสั้นทีมคารม อ่ะ ออกอาวุธละหน่วยหนึ่ง ยังเหลือลูกในมืออีกสามหน่วย อ๋อ ทีมโคกล้อสามก็ขึ้นมาเปลี่ยนอีกรับไปหนึ่งแต้มในสนาม ทีมคาลมตีไปรับสองตลอด ปังโอ้ยถึกน้อยเดียว อ้าวตีรับสามบาทเนี่ย ปังโอ้ยตกต่ำโหดบาทเนี่ยเอาแล้วบาทเนี่ย ปังโอ้ยเจ็บปวดรวดร้าวลงเนี่ยเจ็บปวดรวดร้าวสองหรือสาม สองหรือสามสองหรือสาม โอ้โห อ่ะ ทีมคารมรับอีกหนึ่งแต้มครับผม สกอร์เป็นหก ต่อสิบเอ็ด หกหกสิบเอ็ดหกต่อสิบเอ็ด สู้สู้บอลถึงสิบสามบอลชนะดอก อืม โอ้โหสวยงามพระรามเก้า ทีมคลายอารมณ์เปิดขึ้นไปลูกแรก แทบจะจูแกนเลยครับพี่น้อง แต่ทีมโคกล้อสาม ตีเท่านั้นนะครับผม ตีติดรับหนึ่งตีผิดเสียแต้มปั้ง ผิด ซ้ำอีกหนึ่งลูก ตั้งอ้าวเป็นไปได้ ตั้งอ้าวลูกสุดท้ายตีติดรับไปหนึ่งแต้มในสนาม <laughs> สายโหดเสียวัด ตีอย่างเดียว นาน <laughs> อ้าวเปลี่ยนหน่วยสุดท้าย <laughs> ตั้งโห ตั้งโอ้โห
ชมต่อ อี พี สามนะคะ